เรื่องสยองในห้องมืดเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ที่ดินแห่งหนึ่งครับ ที่ถูกขนานนามว่าเป็นที่ดินอาถรรพ์ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวจากทางบ้านนะครับ เป็นเรื่องที่ส่งมาโดยพี่เจมส์ครับ พี่เจมส์เป็นคนที่มีอาชีพทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้างครับ ไม่ว่าจะเป็นตึกเป็นบ้านเป็นอาคารอะไรครับก็รับทำหมด ตัวพี่เจมส์ก็จะมีทีมงานเป็นของตัวเองครับ ก็เน้นเรื่องการก่อสร้างเป็นหลักเลย งานที่ทำมาเนี่ยก็ทำมาค่อนข้างหลายปีครับทำให้ตัวพี่เจมส์เนี่ยมีประสบการณ์ทางด้านนี้เยอะ จนมาถึงวันหนึ่งครับพี่เจมส์ได้รับหน้าที่ให้ไปสร้างอาคารครับ ในสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งตัวพี่เจมส์ก็รู้ดีครับว่าสถานที่แห่งนี้ ค่อนข้างเป็นที่โจษจันกันเลย ว่าเป็นที่ดินอาถรรพ์ ต้องเล่าถึงประวัติของมันให้ฟังก่อนครับคือ ไม่สามารถระบุได้นะครับว่าเป็นจังหวัดไหนเพราะว่าถ้าพูดไปเนี่ยคนในจังหวัดจะต้องรู้จักอย่างแน่นอน ที่ดินตรงเนี้ยครับไม่ได้เป็นที่ดินรกร้างแต่อย่างใดครับไม่ได้อยู่ไกลเมืองเลย อยู่ค่อนข้างใกล้เมืองมากๆและโดยรอบนั้นก็จะมีมหาวิทยาลัย มี community มีบ้านคนมีการจราจรที่คับคั่ง แล้วก็เดิมทีสถานที่ตรงนี้ครับเคยถูกสร้างเป็น community แห่งหนึ่งครับก็จะมีร้านค้า มาเปิดเยอะแยะมากมายครับเป็นร้านเสื้อผ้าร้าน ข้าวของเครื่องประดับอะไรเงี้ยครับให้เดินเที่ยวเดินเล่นกันถือว่าเป็นที่ที่ได้รับความนิยมอย่างมากครับ และก่อนหน้านั้นครับก็เคยทำเป็น ลาน ถ่ายรูป ก่อนหน้านั้นอีกครับก็เคยทำเป็นร้านอาหารต่างๆครับคือมันมีการเปลี่ยนเจ้ามาหลากหลายเจ้าแล้วครับแล้วก็ต้องทุบทิ้งสร้างใหม่ทุบทิ้งสร้างใหม่ วนเวียนอยู่อย่างนี้ครับ แต่ความแปลกของมันก็คือก่อนหน้าที่พี่เจมส์จะได้มาทำเนี่ย มันเป็น community ครับที่สร้างมาเพื่อให้คนมาเที่ยวมาซื้อของ ซึ่งผลตอบรับดีมากนะครับคนมาเดินมาเที่ยวมาซื้อของกันเยอะมากในแต่ละวัน แต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้ว กลับกลายเป็นว่าที่แห่งนี้ไปไม่รอดครับ ไม่รู้ว่าโดนพิษเศรษฐกิจหรือว่าอะไรครับ ก็สร้างความงงให้กับคน เป็นจำนวนมากครับว่าทั้งที่ขายดีขนาดนั้นคนมาเยอะขนาดนั้น แต่สุดท้ายก็ยังเจ๊ง ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไร จนถูกทิ้งให้กลายเป็นที่รกร้างครับอยู่นาน จนกระทั่งมีนักลงทุนครับ ชาวต่างชาติ ก็มาซื้อที่แล้วก็จัดรีโนเวททำใหม่ทั้งหมด จะทำให้เป็นอาคารบ้านพักเนี่ยครับเป็นตึกใหญ่ๆเป็นเหมือนคอนโดอะไรแบบนี้ครับ ก็มีการจ้างงานและสุดท้ายก็มาลงที่พี่เจมส์นะครับ ทีมงานของพี่เจมส์ก็ได้รับโอกาสในการทำงานนี้ วันที่พี่เจมส์เข้าไปสำรวจหน้างานเนี่ยครับ ก็ทุกอย่างถูกทุบทิ้งหมดแล้วครับ จากเดิมที่เคยเป็น community เนี่ยใหญ่ๆถูกทุบทิ้งจนเป็นที่เปล่าๆก็จะมีเศษหินเศษดินตามพื้น แล้วก็เป็นลานโล่งๆจะมีต้นไม้อยู่ 2-3 ต้นเป็นต้นไม้ใหญ่ๆหน่อย ตัวพี่เจมส์ก็ไปคุยงานกันตามปกติครับตอนกลางวัน ดูสภาพจะขึ้นตึกตรงไหนจะทำอะไรยังไงได้บ้าง ก็กลับบ้านมาออกแบบวางแผนทุกอย่างก็ราบรื่นดีครับ จนวางแผนเสร็จจนให้ลูกน้องเข้าไปเคลียร์ที่ ทำความสะอาดเพื่อจะทำ อาคารใหม่อะไรเงี้ยครับทุกอย่างมันดำเนินไปตามปกติลื่นไหลดีมากครับ หลังจากที่เคลียร์ที่ครับออกแบบทำทุกอย่างจนเรียบร้อยแล้วครับพอจะเริ่มสร้างตัวตึกขึ้นจริงๆนะครับ พี่เจมส์บอกว่า ก็จะต้องมีการจ้างพนักงานเพิ่มจ้างทีมงานเพิ่มเพื่อจะมีการแบ่งเวรยาม เหมือนกับการแบ่งกะครับให้ทำช่วงเช้าทีมหนึ่งครับให้ทำช่วงกลางคืนอีกทีมหนึ่ง เพื่อที่จะทำให้งานมันรันไปได้อย่างรวดเร็วครับและสามารถสร้างเสร็จได้ตามกำหนด ก็หลังจากที่จ้างทีมงานมาเสร็จปุ๊บวันแรกที่มีการ ลงเสาเข็ม ก็มีทีมงานมีตัวพี่เจมส์เองรวมถึงตัวเจ้าของที่ก็มาด้วยครับมาทำพิธีกันไหว้พระ ทำนู่นทำนี่กัน ตามความเชื่อ ทุกอย่างก็ดำเนินไปด้วยดีครับจนตอกเสาเข็มลงเสาเข็มปูพื้นเสร็จ ทุกคนก็ขนข้าวขนของไปก็เหลือแค่ทีมงานกับตัวพี่เจมส์นี่แหละที่ยังคงทำงานต่อ จากนั้นก็ทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ จนเข้าสู่กลางคืน ตัวพี่เจมส์ก็ ให้ทีมงานอีกชุดหนึ่งเข้ามาทำงานครับส่วนตัวเองก็กลับบ้านไปพักทานอาหารทำนู่นทำนี่ตามธุระของตัวเองไป และในคืนนั้นเลยครับไม่ทันดึกสักเท่าไหร่ครับในช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่ม มีลูกน้องของพี่เจมส์ครับที่กำลังทำงานอยู่ที่ไซต์งานก่อสร้างเนี่ยโทรมาเรียกพี่เจมส์บอกว่า เกิดเหตุครับมีทีมงานเนี่ยได้รับบาดเจ็บครับจากของตกทับใส่อะไรประมาณนี้ครับ พี่เจมส์ก็รีบออกจากบ้านตัวเองครับเพื่อที่จะไปหน้าไซต์งานของตัวเอง พอไปถึงไซต์งานก่อสร้างของตัวเองเนี่ย ก็เห็นว่าลูกน้องของตัวเองครับบาดเจ็บจริงๆครับ ถึงขั้นนิ้วหัก เพราะว่าถูกของหล่นทับใส่มือครับ ก็เลยต้องรีบพาลูกน้องคนนี้ครับไปโรงพยาบาลไปรักษาไปทำอะไรไปจนเรียบร้อยครับ ตัวพี่เจมส์ก็ถามครับว่าไปทำยังไงทำไมถึงบาดเจ็บได้ ทำงานมาตั้งนานแล้วไม่ได้ใส่อุปกรณ์ safety ไม่ได้ระวังเหรอ ทีมงานพี่เจมส์ก็เล่าให้ฟังครับว่าตัวเขาเนี่ยก็ทำงานตามปกติทุกอย่างครับ แต่ว่าตอนนั้นตัวเขาเบรกครับเพื่อจะไปพักดื่มน้ำนั่งพักสักแป๊บหนึ่ง ก็นั่งพักไปพักมาครับข้างกับอุปกรณ์ครับที่เป็นพวกอิฐพวกปูนพวกอะไรต่างๆครับนั่งไปนั่งมาอยู่ๆก็มีก้อนอิฐครับร่วงลงมาทับโดนใส่มือของเขาพอดี ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันร่วงมาได้ยังไง ทำงานมาหลายปีมากๆแล้วครับไม่เคยโดนอะไรแบบนี้เลย ตัวพี่เจมส์ก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับคิดว่ามันคงเป็นอุบัติเหตุจริงๆแหละอาจจะเป็นจากแรงสั่นสะเทือนของเครื่องจักรหรือว่า เหตุอื่นๆที่ทำให้กลายเป็นแบบนี้ ก็ให้ลูกน้องคนนั้นรักษาตัวไปครับแล้วก็พักไป จากนั้นค่ำคืนนั้นก็ผ่านไปครับ พอเช้าอีกวันหนึ่งครับก็มีทีมงานเซตเช้ามา พี่เจมส์ก็เข้าไปดูตรวจงานหน้างานครับไปคอยคุมงานดูแลการทำงาน ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดีครับจนถึงตอนเย็น พี่เจมส์ก็กลับมาและให้ทีมงานอีกทีมหนึ่งเข้าไปทำงานต่อ ตัวเองที่กลับมาถึงบ้านเนี่ยอาบน้ำแต่งตัว ดูหนังดูทีวีกับครอบครัวกำลังสนุกสนานครับ ช่วงเวลาเดิมนะครับประมาณ 2-3 ทุ่ม ทีมงานของพี่เจมส์โทรมาอีกแล้ว บอกว่ามี ทีมงานเนี่ย ได้รับบาดเจ็บอีกแล้ว ตัวพี่เจมส์ก็ เหมือนหัวเสียนิดหนึ่งครับว่าเฮ้ยเมื่อวานเพิ่งเจ็บไปคนหนึ่ง เราก็เตือนทุกคนแล้วว่าเฮ้ยให้ระวังหน่อยนะ ทำงานคอยดูคอยอะไรให้ดีอย่าให้บาดเจ็บกันอีกแต่ก็ยังมีเจ็บอีกจนได้ ตัวพี่เจมส์ก็รีบสวมเสื้อผ้าครับแล้วก็ขับรถออกไปที่หน้าไซต์งาน ก็พอไปถึงไซต์งานครับก็เห็นว่าทีมงานของตัวเองเนี่ยครับมีเลือดไหลออกจากแขนครับคราวนี้ดูรุนแรงมากเลยครับ ถามไปถามมาด้วยความว่า มีเหล็กเส้นครับที่ขนขึ้นไปเพื่อจะทำคานทำอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ร่วงลงมา และแทงใส่บริเวณแขนครับโชคดีที่แทงถากๆครับทำให้ไม่ทะลุไม่อะไรครับแต่ว่าก็เป็นแผลที่ค่อนข้างใหญ่บริเวณไหล่ ทำให้เลือดไหลเยอะ พี่เจมส์ก็รีบพาลูกน้องครับไปที่โรงพยาบาลรักษาแผลทำโน่นทำนี่ไปเหมือนเดิมครับถามลูกน้องคนนี้อีกว่าไปเกิดอะไรขึ้นทำยังไงมันถึงได้เกิดเหตุแบบนั้นไม่ได้มีการมัดการตรวจเช็คก่อนยกขึ้นไปเหรอ ทีมงานคนนี้ก็เล่าให้ฟังครับว่าทุกอย่างก็ทำโดย เป็นไปตามมาตรฐานทุกอย่างครับไม่มีการประมาทไม่มีการใดๆทั้งสิ้นเลย แต่ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรอยู่ๆเหมือน ลวดที่ใช้มัดเพื่อใช้เครนยกขึ้นไปครับ มันขาดมันหลุดหรืออะไรสักอย่าง แท่งเหล็กที่ถูกยกขึ้นไปเนี่ยมันก็ไหลตกลงมาและโดนใส่เขาพอดี พี่เจมส์ก็ไม่รู้จะว่าไงครับก็เห็นลูกน้องบาดเจ็บก็ไม่อยากจะว่าเยอะก็โอเคขอให้รักษาพักผ่อนให้หายก่อนแล้วค่อยกลับไปทำงานแล้วกัน คราวนี้ก็กลับบ้านไปครับอย่างหัวเสียหน่อยเพราะ2วันติดละ ไม่ได้พักผ่อนเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทีมงานของตัวเองถ้ามีคนเจ็บมากกว่านี้ก็ต้องไปหาคนมาทดแทนแล้วก็อาจจะต้องเสียเงินมากขึ้นไปอีก จากนั้นครับวันที่3ตัวพี่เจมส์ก็ ตัดสินใจว่าโอเครอบนี้ตัวเขา จะคุมงานช่วงเช้าแล้วก็ช่วงดึกด้วยโดยการที่ตัวเองก็ไม่ได้ไปแต่เช้ามากเหมือนทุกทีครับ ตัวเองก็ไปช่วงบ่ายๆเย็นๆหน่อย เข้าไปถึงครับไปเจอทีมงานเช้าก็ทำงานกันอย่างขมักเขม้นครับ จนถึงเวลาเย็นทีมงานก็กลับไปครับตัวเองก็ สั่งข้าวมากินอะไรเรียบร้อยอยู่หน้าไซต์งานเลยครับจนทีมงานเซตที่2เข้ามาก็เริ่มทำงานกัน ตัวพี่เจมส์ก็คุมงานครับดูไปลูกน้องก็ทำทุกอย่างอย่างไหลลื่นครับ ขนของตั้งเสาทำคานทำอะไรไปเรื่อยๆครับ ทุกอย่างก็ดูเหมือนไม่มีเหตุการณ์อะไรผิดปกตินะครับในวันนี้ จนถึงในช่วงเวลาประมาณ 2-3 ทุ่มอีกแล้วครับ อยู่ๆก็มีเสียงตะโกนมาจากอีกฝั่งครับ บอกว่าระวังระวังอะไรสักอย่างประมาณนี้ครับคือเสียงมันดังมากพี่เจมส์ก็หันไปครับ หนึ่งในทีมงานของเขาครับเหมือนตกลงไปในหลุม ใน ท่ออะไรสักอย่างที่ขุดไว้เพื่อเตรียมทำอาคารเนี่ยครับ ซึ่งด้านล่างมันก็จะมีเหล็กมีอะไรอยู่ครับ ทำให้ทีมงานคนนั้นครับบาดเจ็บถูกเหล็กแทงจนทะลุที่บริเวณเท้า ตัวพี่เจมส์ก็รีบเข้าไปช่วยครับทุกคนก็รีบเข้าไปช่วย รีบพากันขึ้นมาเรียกรถพยาบาลครับ เพราะว่าอาการหนักมากจริงๆจากนั้นพอรถพยาบาลมาถึงก็ทำการปฐมพยาบาลทุกอย่างครับแล้วก็ พาเขาไปโรงพยาบาลซึ่งตัวพี่เจมส์ก็ตามไปด้วยนะครับ แล้วก็บอกว่าให้ทีมงานทุกคนเนี่ยเหมือนพักไปก่อนคืนนี้ เพราะว่ารอบนี้บาดเจ็บเยอะ กลัวทุกคนจะแบบไม่มีกระจิตกระใจในการทำงาน จากนั้นตัวพี่เจมส์ตามไปถึงที่โรงพยาบาลครับ ก็ไปสอบถามครับว่าเฮ้ยทำไมไปทำอะไรทำไมไปเดินใกล้หลุมแบบนั้นอยู่ๆก็ตกลงไปเหรอหรือยังไง ปรากฏว่าทีมงานของพี่เจมส์เนี่ยคนนี้เล่าให้ฟังครับว่าตัวเขาเองไม่ได้ยืนอยู่ใกล้หลุมเลยครับ เขายืนอยู่ค่อนข้างไกล ซึ่งตัวทีมงานคนนี้ครับมีหน้าที่เหมือนแบบคอยดูคอยปิดฝาหลุมกันความชื้นกันอะไรคือหน้าที่ของเขาประมาณนี้ครับแล้วเขาบอกว่าช่วงที่เขาล่วงไปเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ใกล้ปากหลุมเลย เขากำลังเดิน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 อยู่รอบๆข้างเพื่อดูว่าจะคลุมผ้ายังไงจะจัดการกับหลุมนี้ยังไง อยู่ๆเหมือนว่าหน้าดินที่เขายืนเหยียบอยู่เนี่ย ก็ไม่มั่นคงขึ้นมาเฉยๆ มันสไลด์แล้วเอนไปทำให้ตัวเขาเนี่ยไหลตกลงไปในหลุม แล้วก็โดนใส่บริเวณที่เป็นเหล็กนั่นพอดี ซึ่งตัวเขาเองก็งงมากๆว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ไงเพราะเขาก็ไม่เคยเจอครับทั้งที่ตัวเองทำงานมานานมากแล้วไม่เคยเจอเลย แต่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้กับที่นี่ ตัวพี่เจมส์ได้ยินแบบนั้นก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับก็ให้ลูกน้องดูแลตัวเองดีๆรักษาตัวเองให้หายไวๆแล้วกัน จากนั้นก็ พออีกวันครับพี่เจมส์ก็เรียกประชุมใหญ่ครับก็เรียกทุกคนมาเลยทั้งพนักงานกะดึกทั้งกะเช้าครับมารวมตัวกันก่อนจะเริ่มงาน ก็บอกให้ทุกคนว่า ตอนนี้มันมีคนเจ็บถึง3คนแล้ว อยากให้ทุกคนเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น เพราะถ้าเกิดเจ็บกันไปมากกว่านี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า ต้องหาคนใหม่มาแทน ต้องคอยดูแลรักษาคนเก่าด้วย ก็อยากให้ทุกคนทำงานอย่างปลอดภัยด้วย ขอให้ระวังให้มากแล้วกัน ทุกคนก็รับปากครับ แล้วก็ทำงานกันไป วันนี้ครับพี่เจมไม่ได้ อยู่ในกะเช้า เพราะว่ากะเข้ากะดึกเลย อยากมาดูแลทีมงาน แบบใกล้ๆ เผื่อว่าจะมีเหตุอะไรอีก จากนั้นทุกคนก็ ทำงานเสร็จวันครับ ตัวพี่เจมกลับบ้านไป มาอีกทีก็เป็นช่วงเย็น ในเย็นวันนี้ครับพี่เจมก็ได้บอกให้ทีมงานครับเอาไฟมาเพิ่ม ให้มันสว่างมากยิ่งขึ้น จะได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น มีการให้ทุกคนใช้ safety อย่างเหมาะสม ดูแลตรวจตราทุกอย่าง ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนก็ปฏิบัติแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้พี่เจมก็เหมือนแบบมาย้ำให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น จะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาอะไร จากนั้นทุกคนก็เริ่มทำงานต่อครับ มีการขุดเจาะวางคานเทปูนทำอะไรไปเรื่อยๆครับ เหมือนเดิมครับจนถึงช่วงเวลา 2-3 ทุ่ม ตัวพี่เจมก็รู้ละช่วงเนี้ยมันจะมีปัญหา ก็คือไม่รู้ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรมากครับ แต่คิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของช่วงเวลาเรื่องของความมืดเรื่องของอะไร ตอนนี้เอาไฟมาเพิ่มเอาอะไรมาเพิ่มละ แถมตัวเองมาเฝ้าเต็มที่คงจะไม่มีอะไร ก็คอยดูคอยสังเกตทีมงานครับ ปรากฏว่าตัวพี่เจมส์เนี่ย หันไปเจอทีมงานคนหนึ่งที่ยืนอยู่ไกลๆครับ คือแปลนของที่เนี่ยมันกว้างมากใช่ไหมครับ พี่เจมส์ก็จะยืนเฝ้าอยู่ด้านหน้า แล้วจะเห็นทีมงานทุกคนที่กำลังทำงานอยู่ สิ่งที่พี่เจมส์เห็นคือทีมงานที่ยืนอยู่ไกลๆด้านหลังนะครับ ที่ทำหน้าที่เคลียร์ของ หรือทำหน้าที่อะไรสักอย่างนะครับ อยู่ไกลๆนะ เขากำลังเดินไปเดินมา ยกของไปยกของมาอยู่ สิ่งที่พี่เจมส์เห็นก็คือในช่วงที่เขากำลังยกของไปยกของมาครับ ปรากฏว่ามีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งครับ เดินอยู่ข้างๆเขา ซึ่งดูท่าแล้วพนักงานทีมงานของพี่เจมส์คนนั้นเนี่ยไม่รู้ตัวเลยนะครับ ตัวพี่เจมส์เองขนลุกมากครับ ตะโกนเรียกทีมงานคนนั้นครับ บอกให้ระวัง ไม่ทันไรครับ ไม่ทันที่ คนจะหันมาสนใจพี่เจมส์ ไม่ทันที่เสียงจะไปถึงพนักงานคนนั้นครับ ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นครับ ผลักทีมงานของพี่เจมส์จนล้มลง ใส่เหมือนแบบเป็นแผ่นไม้เก่าครับ แล้วก็มีตะปูอยู่ ทีมงานคนนั้นล้มลงไปครับ ก็เหมือนแบบธรรมชาติของคนครับ ก็เอามือกันไม่ให้หน้าตัวเองฟาด ปรากฏว่ามือของทีมงานครับ ก็ไปโดนใส่ตะปูจนเป็นแผลใหญ่ ทีมงานที่เหลือทุกคนครับ ก็แปลกใจมากครับ หันมามองพี่เจมส์แป๊บเดียวครับ ก็มีเสียงร้องจากด้านหลังจากคนคนนั้นครับ ที่โดนตะปูแทง ทุกคนก็หันหน้าไปทางนั้นอีก แล้วก็รีบวิ่งกรูกันเข้าไปช่วยครับ จากนั้นก็มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลครับ หลังจากที่พี่เจมส์ได้เห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วครับพี่เจมส์บอกว่าทุกคนวันนี้เรา เลิกงานก่อน แล้วก็ตัวพี่เจมส์เองก็ไปส่งทีมงานที่ บาดเจ็บนะครับจนถึงโรงพยาบาล แล้วก็ถามไถ่อาการครับถามว่าเป็นยังไงบ้างเจ็บมากหรือเปล่า ไปโดนได้ยังไงคือตัวพี่เจมส์รู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์มันคืออะไรแต่ก็อยากรู้ว่าทีมงานเนี่ยเขาเห็นอะไรยังไงบ้าง ตัวทีมงานบอกว่า เขาไม่รู้เรื่องเลยครับ หน้าที่ของเขาคือ ขนของ ที่มันเป็นพวกเศษไม้ที่ถูกตัดเศษปูนอะไรต่างๆนะครับจากหน้างานออกไปไว้ด้านข้างเพื่อจะนำไปทิ้งเพื่อจะไปนำรีไซเคิลหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็เดินขนออกไปขนเข้าขนออกขนเข้าขนออกเรื่อยๆแล้วอยู่ดีๆครับ ก็เหมือนตัวเขาเองไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็สะดุดล้มลงไปเหมือนสะดุดอะไรสักอย่างมั้ง แล้วเขาก็ตกใจครับก็เห็นอยู่ว่าด้านหน้าเป็นกองเศษไม้เก่า เขาก็เหมือนเอามือกันแล้วก็ได้รับแผล ที่เขารู้คือแบบนี้ครับ ตัวพี่เจมส์ก็ ตัดสินใจที่จะไม่เล่าให้ ทีมงานของเขาฟังนะครับเพราะกลัวว่า จะคิดเตลิดหรือกลัวกันไปไกล จากนั้นก็มานั่งทบทวนครับว่าทีมงานคนก่อนหน้านี้ ก็อาจจะโดนเหตุการณ์แบบเดียวกัน ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างมั่นใจเลยว่าเนี่ยเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ที่แห่งเนี้ยอาถรรพ์ ใครจะมาทำอะไรก็ไม่ได้ดีใครจะมาทำอะไรธุรกิจอะไรก็เจ๊ง ตัวเขาก็เลยตัดสินใจ อยู่นานครับว่าจะทำยังไงดี สุดท้ายก็ เปลี่ยนวิธีการทำงานครับโดยลดกะกลางคืนทิ้ง แล้วเร่งทำงานในช่วงกลางวัน และตัวเขาเนี่ยก็ไปคุมเองเพื่อให้เกิดความมั่นคงความปลอดภัย ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นครับท้ายที่สุดแล้วก็ยังมีการบาดเจ็บมีการเสียหายของข้าวของ มันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่วุ่นวายอยู่เรื่อยๆครับ ทำให้การก่อสร้างเนี่ยกินระยะเวลาไปค่อนข้างนาน จนตัวเจ้าของโครงการเองครับ มาบอกยกเลิกสัญญาการก่อสร้างเพราะรู้สึกว่าถ้ามันนานไปกว่านี้ มันก็จะมีผลเสียมากกว่าผลดี ทำให้โครงการนั้นก็ถูกยุบไปครับ ซึ่งตัวพี่เจมส์ก็ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนครับรู้สึกดีซะอีกเพราะกลัวว่าทีมงานของตัวเองจะได้รับบาดเจ็บมากไปกว่านี้ ซึ่งทุกวันเนี่ยครับสถานที่แห่งนั้นเนี่ย ก็ยังคงเป็นที่รกร้าง เป็นตึกเป็นอาคารที่ถูกทีมงานของพี่เจมส์สร้างไว้แต่ยังไม่เสร็จดี ผ่านมาค่อนข้างหลายปีแล้วครับ ซึ่งตัวพี่เจมส์ก็บอกครับว่า คงไม่มีใครคิดจะไปสร้าง หรือไปทำอะไร กับสถานที่แห่งนั้นอีกแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีเรื่องผีอยากจะฟังอยากจะแนะนำก็นำเสนอส่งมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเรื่องสยองในห้องมืด